สวัสดีทุกคนพบกับ วันนี้พาทุกคนมาปลูกขนุนหน้าแล้งเลยนะครับ หน้าแล้งครับขุดหลุมลงไป50 50ครับผม ในหลุมเราก็มีขุยมะพร้าวมีแกบดิบแล้วก็แกบเผานะครับสามอย่างคลุกให้เข้ากันกิ่งพันธุ์เราเลือกกิ่งพันธุ์ที่มียอดพุ่งนะครับ ยอดรังแตกใบอ่อนนะครับ แล้วเราก็มาเลาะทุกอย่างที่ต้นเขาให้มาออกให้หมดเลยครับเดี๋ยวเราให้มัดใหม่นะครับ กิ่งประคองต้นแล้วเรามัดใหม่แล้วเดี๋ยวเราก็ทำไม้ค้ำนะครับ ดามไว้อีกทีครับกันลมนะครับ แล้วเราก็ดูก้นถุงครับ ดูยอดดูรากครับผม ดูรากขดครับไม่มีเราก็ปลูกลงไปเลยกบดินแล้วกบดินลงไปให้มิดมิดเลยมิดรอยทาบขึ้นไปเลยนะครับ แล้วเราก็ทำร่องน้ำครับทำร่องน้ำเพื่อให้น้ำขังครับพอปลูกหน้าแล้งเราทำร่องน้ำเพื่อว่า รักษาความชื้นแล้วก็ปิดด้วยใบไม้ครับใบมะพร้าวใบกล้วยก็ได้ปิดไว้ครับ แล้วก็ค้ำด้วยท่อนะครับ เพื่อ กันกระเทือนกันสั่นกันต้นไม้มาชนครับ แค่นี้ครับปลูกขนุนหน้าแล้งง่ายๆใครๆก็ปลูกได้ครับ ผมลองไปทำกันดูทุกคน